ช่วงชีวิตคนหนึ่งที่มันแย่ๆนะ เอาตรงๆนะยายจ๋าก็ยังเหลือเชื่อว่าแย่จริงๆแย่ที่สุดของที่สุดคือชีวิตในต่างแดนเนี่ยคือเงินไม่มีในกระเป๋าตัวเองทั้งๆที่ตัวเองทำงานมาตลอดทั้งชีวิต นะเพราะความประมาทหนึ่ง สองเพราะความ เพราะคิดว่าตัวเอง ยังหาได้เสมอ สาม เพราะสงสารครอบครัวนะแม่หรือพี่น้องทางเมืองไทย ว่าเขาลำบากกว่าตัวเองทั้งๆที่ตัวเองวิ่งหาเงินมากกว่า15ชั่วโมงเนาะ เช้ายันเย็นเย็นยันเที่ยงคืน นะไม่ได้ทั้งกำลังใจ มีแต่คำถามเดียวว่า ส่งเงินเมื่อไหร่ วันนี้แย่ วันนี้สภาพมีปัญหาครอบชีวิตคู่ ผู้ชายไล่ออกจากบ้านจะไปไหนก็ไป ทั้งๆที่ไม่มีเงินอยู่ในมือ ร้องไห้เสียใจ นึกถึง คนที่รักทางเมืองไทย ก็ไม่ได้กำลังใจและก็ยังจะถึงเวลา ต้องส่งเงิน ด้วย คิดดูนะยามทุกข์ยามยาก ยามลำบากกำลังใจไม่ได้ยังมาห่วงนึกว่าจะถึงเวลาส่งเงินแล้ว วันนี้ไม่มีเงินตรงนั้นจะเอาตรงไหน ยายจ๋าอาจจะเป็นคนร้ายในความรู้สึกของหลายๆคน ยายจ๋าตอบตรงๆเลยว่า วันนี้ หยุด สงสารคนอื่น แล้วถอยหลังมา save ตัวเองซะก่อน ในต่างแดนเราไม่มีโอกาสที่จะไป หยิบยื่นขอใครได้เลยนะนอกจากแรงงานแรงกายของเรา ถ้ามีคู่ที่ดีช่วยเสริมเติมให้ก็ถือว่าโอเคแต่นี่เรามีปัญหาชีวิตคู่หนึ่งสองสุขภาพเราแย่ อยู่ในช่วงจังหวะต้องดูแลชีวิตร่างกายและจิตใจ เรายังจะมาคำนวณอยากได้กำลังใจ และเราต้องมีเงินหยอดไปให้เขา นะทั้งๆที่แรงยังไม่ถึงเอาชีวิตตัวเองก่อนได้ไหมอ่ะหลายคนบอกว่าทุกข์มากในเรื่องนี้ ยังทำไม่ได้เลยยังเข้มแข็งเพื่อตัวเองไม่ได้เลยยังตัดใจจุดตรงนี้ไม่ได้เลย โอเคถ้าคุณยังมีสุขภาพที่แข็งแรง นะ คุณทำไป แต่วันนี้ได้ยินคำพูดของยายจ๋าแล้วให้สะกิดนิดนึงว่าถ้าวันข้างหน้าคุณทำงานไม่ได้ เงินส่วนไหน ที่จะเอามาลองไว้ในกระเป๋าเราเพื่อไว้ support ตัวเอง นะและก็บวกลบคูณหารชีวิตอยู่กับคู่เรา เขาสม่ำเสมอไหม เขาเป็นยังไง นะเรื่องเงินเงินทองทองอย่าลืมนะเราอยู่นานเรายิ่งรู้นิสัยซึ่งกันและกันผัวเมียเนาะ เคฟ save เก็บส่วนเป็นของตัวเองย่อมอุ่นใจแก่ตัวเองแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่า เรา คิดว่าไม่เป็นไรฉันมีผัวส่วนฉันให้ครอบครัวหมดให้ครอบครัวหมดพอเราน็อกแล้วเจ็บป่วยเขาเบื่อเขาหน่ายเขาเหนื่อยเขาล้า เขาผู้ชายนะยายจ๋ายังคิดอยู่เสมอว่าดูแลผู้หญิงได้ไม่นานเท่ากับผู้หญิงดูแลผู้ชาย ได้มากกว่านะการกินการอยากเราทำไม่เป็นเราพยายามดิ้นรนที่จะทำเพื่อที่จะเสริมให้กับเขานะพูดถึงผู้หญิงไทยหลายๆคนแต่ฝรั่งเนี่ยอะเราเปรียบออกเขาเป็นฝรั่งเขาหุงข้าวให้กินก็โอเคละ ต้มไข่ให้หรือทอดไข่ให้เป็นก็ถือว่าโอเคปลื้มปิติแล้วเพียงแค่เขามี น้ำใจที่จะถามไถ่นี่ก็คือสิ่งที่ดีจากได้ฝรั่งแต่จะให้มาปฏิบัติ พัดวีละเอียดอ่อนทุกอย่างอย่างที่เราทำให้สามียายจ๋าเชื่อเลยน้อยคน ที่จะได้ ตัวยายจ๋านี่ก็ถือว่าได้กับสามีดูแลยามเจ็บป่วยแต่ก็ไม่ทั้งหมดนะคะโอเค สิ่งที่ช่วยเหลือ แต่ยายจ๋าก็ยังใช้คำยึดมั่นว่าสักวัน สภาพเราเป็นแบบนี้สักวันอีกหน่อยเขาเหนื่อยเขาหน่ายเขาเบื่อ เราจะอยู่ยังไงการคิดแบบนี้ไม่ได้ให้คิดลบยายจ๋ามองว่าไม่เรียกว่าคิดลบ แต่คิดเตรียมพร้อมตั้งสติเตรียมพร้อม save ตัวเอง save เงินนะไว้ support ตัวเองในวันข้างหน้าถ้าเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นได้เสมอกับทุกๆคน นะมันเกิดขึ้นได้เสมอพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ยายจ๋าคิดแบบนั้นแต่ถ้าเรายังคิดว่าอุ้ยผัวฉันรักฉัน ไม่เป็นไรฉันยังมีแรง ฉันยังไหวฉันยังทำงานได้ฉันยังหาเงินได้ นี่คือ การประมาท ของเราเอง นะคะย้ำ เพราะที่คุยกับทุกๆคนเนี่ย ความรู้สึกที่ย่ำแย่ที่สุดในช่วงปัญหาชีวิต ไม่ใช่แค่ผัวทิ้ง ปัญหาใหญ่คือ ต้นทุนไม่มีในมือ นะ ก้าวไม่ได้ ต้องทนและพึ่งเขา จนกว่าตัวเองจะเข้มแข็งถึงจะขยับได้หรือ ทนจนกว่าผู้ชาย ทนเราไม่ไหว อ่ะหยิบยื่นอาหารห้องให้เช่าหรืออะไรออกไป นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะแล้วยายจ๋าก็คุยส่วนมากจะเป็นกันแบบนี้แล้วพี่รุ่นใหญ่10 กว่าปีก็มีสภาพนี้ สุขภาพย่ำแย่ สิ่งที่สร้างไว้ในเมืองไทย กลับไปเอาไม่ได้เพราะเราไม่มีเงินที่จะไปพักผ่อนสบายชิวๆไม่มีเงินก็กลับบ้านไม่ได้นะถึงแม้เราจะมี ที่ทาง ซื้อไว้นะสร้างบ้านไว้แท้ๆแม่อยู่ เราไม่มีเงินที่จะติดตัวไป สาวๆทุกคนก็ต้องทน และคำถามนะไม่ใช่ทุกครอบครัวอันนี้เน้นคนที่คุยกับยายจ๋า พ่อแม่พี่น้อง กำลังใจไถ่ถามมาหาเขาก็ไม่มี ยายจ๋าถึงได้ดุพี่เขาเมื่อวานก่อนนี้ว่าเราต้องหยุด น้อยใจวางก่อนแก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อน อย่าเอาทั้งทางเมืองไทยมาถมแล้วอย่าเอาปัญหาตรงนี้มาใส่เพราะตัวเราจะรับไม่ไหว สุดท้าย ก็เห็นโพสต์ อยากหลับไม่ตื่น อยากจากไปโลกนี้ นะคะ มันเป็นความเจ็บปวด สุดของที่สุดถึงได้เอ่ยคำนี้สุดของที่สุดถึงได้รู้สึกอยากเป็นแบบนั้น และสุดของที่สุดปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ก็คือไม่มีเงิน ในกระเป๋าพอที่จะก้าว พี่น้องคะ นี่คือข้อที่ย้ำ นี่จ๋าบอกเลยว่าชีวิตถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะเนาะ วัน เดือนละ100ปีละ1,000 10 ปี10,000มันก็ยังมีเงิน support ที่ติดกระเป๋าเราถ้าเกิดอะไรขึ้นเพื่อเดินกลับบ้านนะทุกคน แต่นี่คำว่าไม่มีเงิน เอ่ยปากพูดกับใครในเมืองไทยไม่มีใครเชื่อ นะแต่มันเป็นความจริง ว่าเมียฝรั่งที่อยู่นานๆไม่มีเงิน นะคะเก็บเป็นของตัวเองเพราะมันไปกองอยู่เมืองไทยมันไปเฉลี่ยถึงกับชีวิตพี่น้องทุกๆคน
แม่ถึงกับหัวเราะออก
เนาะ
ให้กับความมารยาทดีของ
เจ็บปวดนะคะพี่น้อง
เมื่อพวกเขาได้ขึ้นเครื่องบินครั้ง
ย้ำแล้วเรื่องนี้โอ้ย
ไม่รู้ว่าเครื่องบินนั้นสามารถใส่เท้าลงไปได้เลย
ค่อยนี่หัวกิ้วคิ้วก็หมด
แต่ทั้งคู่นั้น
ช่วงนี้ประสาทขึ้น
แล้วถอดรองเท้าออกทำให้
เฮ้ย
เป็นมารยาทของลูกเธออย่างมาก
ชีวิต ตั้งสติเด้อทุกคนขอเป็นกำลังใจ
แม่เธอ ความมารยาทดีของลูกทั้งสองเมื่อพวกเขา
ยายจ๋าก็ได้แค่พูดคุยสุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ต้องลุกขึ้นสู้
ครั้งแรก สามารถใส่เท้าลงไปได้เลย
ด้วยตัวเองอดทนเพื่อตัวเองแก้ไขตัวเอง
แล้วถอดรองเท้าออก ทำให้
แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปให้คิดซะว่าที่ผ่านมาเราก็ยังผ่านได้วันนี้หนักแค่ไหน ทุกคนก็ผ่านไปได้เช่นกัน สู้ๆรักษากายรักษาใจ
หมอคนหนึ่ง แต่
รักษาสุขภาพตัวเองให้เข้มแข็ง
ใส่นาฬิกาที่มีราคาแพง
นี่คือ
คุณหมอเห็นแล้วเกิดความโลภอยาก
ต้นทุน ที่มีคุณค่าสำหรับตัวเรา
ขณะที่เขากำลังจะถอดนาฬิกา